สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับพี่โพนี่นะ และในวันนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยอยากจะพาเพื่อนๆมาแต่งตัวตามมีม Italian brainrot นั่นเองนะคะมีใครเนี่ยคุ้นๆกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยน่าจะเคยเห็นนะในคลิปวิดีโอต่างๆกันมาบ้างแล้วนะจ๊ะมีมพวกนี้นะคะทุกคนมันเรียกว่ามีมสมองเน่านั่นเองก็คือเป็นมีมไร้สาระทุกคนซึ่งมีมพวกนี้เนี่ยเขาเกิดจากการที่เขาเอา AI นะคะมาผสมผสานเป็นรูปร่างต่างๆนะคะเอาสัตว์ผสมคนบ้างหรือว่าเอาสัตว์ประเภทนู้นนะคะผสมประเภทนี้อะไรแบบนี้เนี่ยเกิดเป็นรูปร่างตลกตลกแปลกหูแปลกตาขึ้นมานะคะทุกคนยังไม่พออีกนะเจ้ามีมพวกนี้นะจ๊ะเพื่อนๆเขามีชื่อเรียกด้วยนะตามภาษาอิตาลีเลยซึ่งเขาเนี่ยก็ใช้ AI นะคะในการพากย์เสียงอีกแล้วด้วยนะจ๊ะเอาล่ะมองเลยนะว่าคลิปนี้เนี่ยพี่โพนี่นะคะได้เลือกมีมมาเนี่ยเอามาแต่งตัวให้เพื่อนๆดูกันเลยนะในเกม avatar world กันนะจ๊ะจะออกมาเป็นแบบไหนนะเดี๋ยวมาติดตามชมกันเลยอีกอย่างนึงเนี่ยพี่โพนี่อยากรู้นะคะว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยชอบมีมตัวไหนมากที่สุดนะคะหรือว่าชอบมีมอะไรบ้างคอมเมนต์บอกพี่โพนี่กันหน่อยนะจ๊ะเอาล่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
Tung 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 sahur.
สำหรับมีมตัวแรกนะคะที่เราจะมาแต่งกันเลยก็คือเจ้าตุงตุงตุงซาฮูรานั่นเองนะคะทุกคนโอ้โหมีมตัวนี้นะคะบอกเลยว่าหน้าตาน่ากลัวมากเลยนะดวงตาเบ้อเริ่มเลยนะจ๊ะแถมลำตัวของเขาเนี่ยยังเป็นไม้ทั้งตัวด้วยนะจะสังเกตได้ว่าเขาเนี่ยมีการถือไม้นะจ๊ะเป็นไม้ตีกลองด้วยนะคะทุกคนหลายๆคนนะคะอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงชื่อตุงตุงวะเจ้าตัวนี้นะคะเขาจะทำการตีกลองเรียกคนในเวลาตี 3ค่ะเพื่อนๆเรียกขึ้นมาทำไมเรียกขึ้นให้มากินซาฮูนะคะซึ่งมันเป็นมื้ออาหารของชาวอิสลามนะคะชาวมุสลิมที่เขาเนี่ยจะทำการถือศีลอดในตอนรุ่งเช้าใช่ไหมตอนตี 3นะคะเขาก็จะทำการกินซาฮูนั่นเองค่ะทุกคนโดยถ้าเกิดว่าเรียกไปแล้ว3ครั้งแล้วเนี่ยแล้วไม่ยอมลุกขึ้นมานะจ๊ะเจ้าตัวตุงตุงซาฮูราตัวนี้เนี่ยมันก็จะโผล่ออกมาหลอกนั่นเองนะคะเพื่อนๆโอ้โหน่ากลัวปะหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่า มีมตัวนี้มันเป็นของอิตาลีหรือเปล่าไม่ใช่นะจ๊ะมีมตัวนี้นะคะเขามีที่มาจากอินโดนีเซียนั่นเองนะจ๊ะทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มแต่งกันเลยดีกว่านะคะว่าจะออกมาเป็นยังไง ลำดับแรกนะคะมาดูที่สีผิวกันก่อนเลยนะจ๊ะพี่โพนี่จะเลือกสีผิวตุงตุงเนี่ยเป็นสีประมาณนี้ละกันนะคะเพราะว่าตุงตุงสีน้ำตาลใช่ไหมแล้วก็ดวงตาเบิกโพลงนะคะเอาเป็นแบบนี้เลยยังไม่พออีกนะจ๊ะมันยังแบบว่าดูตาโตหลอนๆไม่พอนะเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะเพิ่มแบบนี้เนี่ยเป็นรอยข้างๆตานะคะใต้ตาเลยนะ แล้วก็นี่เลยโอ้โหมีความแบบว่าฉีกยิ้มนะคะน่ากลัวน่ากลัวหลอนๆนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนสีคิ้วไปด้วยเลยนะจ๊ะเอาแบบนี้ตุงตุงเนี่ยเขาเป็นผู้ชายใช่ไหมทุกคนพี่โพนี่นะคะก็จะเลือกทรงผมผู้ชายเป็นแบบนี้ละกันนะคะเพราะว่าเจ้าตุงตุงเนี่ยดูแล้วเหมือนจะไม่มีผมป้าแต่ว่าให้มันหัวโล้นนะคะก็น่าสงสารเกินไปนะคะเดี๋ยวพี่โพนี่เลือกเป็นแบบนี้เลยละกันชูแวบนะคะ เอาอะไรต่อดีวะดูเหมือนว่าเจ้าตุงตุงนะคะจะต้องมีเสื้อผ้าใส่ด้วยนะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเลือกเสื้อผ้าเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ละกันค่ะทุกคนตุงตุงเนี่ยเขาไม่ใส่รองเท้านะเพราะฉะนั้นพี่โพนี่ก็จะไม่เอารองเท้าใส่ให้เขานะคะเอาล่ะยังไม่หมดนะเจ้าตุงตุงเนี่ยเขาจะต้องถือไม้ตีกลองด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเลยนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมากันต่อที่โรงเรียนชั้น2กันเลยจ้าชวบชวบชวบเดี๋ยวเราเนี่ยจะให้ตุงตุงนะคะมาหาไม้ตีกลองเอาอะไรดีอ่ะในรูปนะคะดูเหมือนว่าเจ้าตุงตุงเนี่ยเขาจะถือไม้ยาวมากเลยนะแต่ว่าไม้อันนี้มันค่อนข้างสั้นนะคะเพื่อนๆแต่ว่ามันก็ได้อยู่ปะแต่ถ้าเกิดว่าถามว่าอะไรเนี่ยที่มันจะมีความคล้ายกว่านี้นะเฮ้ยดูเหมือนว่าไม้ที่คุณครูถืออยู่นะคะแม้ว่ามันจะไม่ใช่ไม้ตีกลองโดยตรงเนี่ยแต่ว่ามันก็มีความยาวนะคะคล้ายกับของที่ตุงตุงเนี่ยเขาถือเลยค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นพี่โพนี่นะคะเดี๋ยวจะเลือกเป็นไม้อันนี้ละกัน
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
ตัวถัดมานะคะที่เราจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยเพราะว่าหลายๆคนนะคะก็ชื่นชอบเหมือนกันจ้ะก็คือเจ้าตัวฉลามใส่รองเท้าไนกี้ตัวนี้เลยนะคะเพื่อนสังเกตได้ว่าปกติแล้วเนี่ยฉลามมันไม่มีขาไม่ใช่หรอแล้วทำไมตัวนี้มีขานะคะมันแปลกมากๆเลยนะแต่ว่านะมันใส่รองเท้าไนกี้เนี่ยซึ่งเป็นเอกลักษณ์มากๆเหมือนกันนะคะแล้วก็มีหลายๆคนชอบมากเพราะว่ามันเท่สุดๆไปเลยนะคะเพื่อนเจ้าตัวนี้นะคะมีชื่อว่าตาลาเลโลตาลาล่านั่นเองนะจ๊ะเอาล่ะสำหรับการแต่งตัวนะคะก่อนอื่นเลยพี่โพนี่นะคะจะเริ่มจากสีผิวค่ะทุกคนเราจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะแล้วก็เดี๋ยวดวงตาเนี่ยเราค่อยไปเปลี่ยนละกันนะเอาอย่างนี้ก่อนละกันทำปากเนี่ยแบบนี้ให้เหมือนฉลามละกันนะฉลามเนี่ยต้องมีความแบบเท่ๆนะคะน่ากลัวน่ากลัวสักหน่อยปะนี่ปากแบบนี้เลยแล้วก็นะเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะเปลี่ยนสีคิ้วด้วยเป็นประมาณนี้ละกันนะจ๊ะ แล้วก็ยังไม่พออีกนะพี่โพนี่เนี่ยเห็นว่ามันเป็นผู้ชายใช่ปะเดี๋ยวเรามาเติมผมเท่ๆกับเจ้าฉลามตัวนี้กันดีกว่านะแบบนี้กันเลยชวบนะแล้วก็เดี๋ยวเราเอาผมข้างหลังออกก่อนนะคะทุกคนชึบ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 นี่เติมแบบหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆสักหน่อยนะยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ร้านขายเครื่องสำอางหรูหรากันเลยจ้า ที่นี้นะคะทุกคนเขาจะมีเป็นแบบว่าที่เขียนตาด้วยนะซึ่งพี่โพนี่เนี่ยมาสะดุดกับอันนี้ค่ะมันเป็นสีฟ้าด้วยนะจ๊ะเฮ้ยดูดิโอ้โหเท่อะไรขนาดนี้คะแต่ว่านะถามว่าทำไมตามันถึงดูเข้มขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยลองกดออกสักทีนึงนะคะแล้วก็ลองกดเข้ามาใหม่ดีกว่าว่าตาเป็นยังไง ตาเนี่ยมันจะดูเหมือนว่าจะสีอ่อนลงแล้วนะคะพี่โพนี่คิดว่าเดี๋ยวเราเอาไปตาแบบนี้ไปเลยละกันนะจ๊ะต่อมานะคะเราจะมาดูเสื้อผ้ากันต่อที่นี่เลยที่สวนน้ำนั่นเองทำทะดำทำแถมมีใครเห็นหรือเปล่า คนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะใส่หมวกฉลามอยู่ค่ะทุกคนโอ้โหเข้าสุดๆเลยนะเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยก็จะเอาเสื้อกับกางเกงของเขานะคะไปด้วยละกันนะเพราะว่ามันเข้าเซตกันเลยนะคะเพื่อนๆที่ถัดมาที่เราจะมากันนะคะก็คือสถานที่ออกกำลังกายตรงนี้เลย ถามว่ามากันทำไมหว่านะคะทุกคนก็เพราะว่าเวลาที่เราเห็นมีมใช่ปะเรามักจะเห็นมีมเจ้าฉลามตัวนี้เนี่ยมีกล้ามนะคะทุกคนมีความแบบแข็งกงแข็งแกร่งนะจ๊ะเพราะฉะนั้นพี่โพนี่นะคะก็จะเลือกเป็นเสื้อตัวนี้เนี่ยใส่ไปเลยนะคะโอ้โหดูเท่ขึ้นมาแล้วนะจ๊ะแล้วก็เกือบลืมนะคะเดี๋ยวเรากลับไปกันที่สวนน้ำกันก่อนละกันนะยังขาดอยู่อีกสิ่งหนึ่งนะจ๊ะทำทะดำทำถามเอลืมอะไรว่าฉลามนะคะจะต้องมีหางด้วยซึ่งพี่โพนี่เห็นนะคะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขามีหางนะคะเข้ากับฉลามของเราอยู่นะพี่โพนี่จะใส่ไปเลยละกันนะคะในเกมเนี่ยมันจะไม่มีชุดฉลามนะคะโดยตรงนะแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องปรับแต่งเอาเองนะและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าฉลามตัวนี้นะคะก็คือรองเท้าไนกี้นั่นเองแต่ว่านะมันจะมีแบบว่าตรงใจเราหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ร้านขายรองเท้าร้านนี้กันเลยดีกว่า ชืบชืบชืบดูจนทั่วแล้วนะคะถามว่าเจ้ารองเท้าคู่นี้เหมาะหรือเปล่าเอ่ยมันก็ดูได้นะคะแต่ถามว่าเอ๊ะแล้วคู่นี้ล่ะเฮ้ยพี่โพนี่คิดว่านะคะคู่นี้เนี่ยดูเป็นหัวฉลามมากกว่านะพี่โพนี่ก็เลยคิดว่าคู่นี้นะคะน่าจะเหมาะมากกว่าค่ะทุกคนงั้นเอาเป็นแบบนี้เลยละกันนะจ๊ะ
Tralalita tralalelita.
ต่อไปนะคะตัวถัดมาก็คือเจ้าภรรยาของเจ้าฉลามตาลาเลโลตาลาล่านั่นเองนะคะโอ้โหเรียกได้ว่ามีภรรยากันด้วยนะคะซึ่งชื่อของเจ้าฉลามแสนสวยตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่าตราลาลิต้าตราลาเลลิต้านั่นเองค่ะทุกคนโอ้โหมีความคล้ายกันนะคะกับเจ้าฉลามสามีนะจ๊ะเพื่อนๆมาเดี๋ยวมาแต่งกันเลยดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวมาเลือกสีผิวกันก่อนแล้วก็นะเอาอะไรกันดีอ่ะพี่โพนี่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองเปลี่ยนแก้มกันก่อนละกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเลือกเนี่ยเป็นสีคิ้วแบบนี้ไปเลยละกันนะจ๊ะแล้วก็มาเลือกทรงผมนะคะซึ่งเจ้าฉลามตัวนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตนะคะเขามีเป็นโบสีชมพูใช่ปะเพราะฉะนั้นพี่โพนี่คิดว่าเดี๋ยวเรานะคะจะทำผมของเขาเนี่ยเป็นสีชมพูแบบนี้เลยละกันนะจ๊ะต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตากันดีกว่านะคะที่ร้านขายเครื่องสำอางหรูหรากันเลยและที่ขาดไม่ได้นะคะพี่โพนี่คิดว่าดวงตาอันนี้เนี่ยมันมีความเฉี่ยวคมมากๆเลยนะแล้วก็ยังไม่พออีกค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าด้านบนเนี่ยอายแชโดว์นะคะอาจจะเหมือนของคุณสามีไปนะพี่โพนี่เนี่ยจะเลือกเป็นสีตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆชืบเฮ้ยดูสวยขึ้นมาแล้วป้าแต่ว่าอาจจะดูเข้มไปหน่อยนะคะวิธีการก็คือกดออกมานะคะแล้วก็กดเข้าไปหนึ่งทีค่ะเพื่อนๆนี่ไงเป็นงานสีสันนะคะก็จะมีความอ่อนลงแล้วนั่นเองนะ พอนี่อย่าลืมไปเปลี่ยนสีตาให้คุณผู้หญิงเขานะคะผมได้เลยจ้ะบุ๊บบีบก่อนอื่นเลยนะคะเพื่อนๆหลังจากที่เราเปลี่ยนตามาแล้วใช่ไหมมันสามารถมาเปลี่ยนสีตาได้อีกค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นพี่โพนี่นะคะจะเลือกสีตาเป็นสีชมพูนะจ๊ะต่อไปนะคะทุกคนมีแบบว่าตาเป็นประกายวิงวิงแล้วใช่ไหมยังขาดของส่วนปากอยู่นะจ๊ะพี่โพนี่นะคะก็จะเลือกปากเนี่ยเป็นสีนี้เลยละกันนะจ๊ะชืบนี่อาจจะดูแบบว่าเข้มๆนะคะกดออกมาจ้ะแล้วก็กดเข้าไปหนึ่งทีนะคะโอ้โหมีความแบบสวยงามนะคะปากอวบอิ่มมากๆเลยเสื้อผ้าของคุณภรรยานะคะเนื่องจากว่าเป็นฉลามพี่โพนี่เนี่ยก็จะทำการ reset นะคะสถานที่ตรงสวนน้ำตรงนี้จ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปด้านในกันเหมือนเดิมนะ นี่เลยค่ะทุกคนเราจะมาเอาหมวกอันนี้นะคะ ที่เป็นหมวกฉลามเนี่ยไปใส่ด้วยนะโอ้โหดูเหมือนว่าตาลาเลโลตาลาล่านะคะกำลังเล่นน้ำเพลินๆอยู่เลยนะจ๊ะก็คือที่ของเขานั่นเองนะเขาแบบว่าชอบว่ายน้ำใช่ไหมเป็นฉลามนะคะ ที่นี่ก็เหมาะมากๆเลยนะจ๊ะพอนี่โบปิ๊กว่าเดี๋ยวเรามาดูที่นี่กันดีกว่านะ ร้านขายเสื้อผ้าวินเทจที่นี่นะคะทุกคนพี่โพนี่เห็นว่าในนี้เนี่ยมีเป็นเสื้อผ้าสีออกฟ้าๆนะคะ ซึ่งเข้ากับฉลามมากเลยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นพี่โพนี่คิดว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาเลือกเป็นเสื้อตัวนี้แล้วกันนะ ชืบแล้วก็เป็นกางเกงละกันหรือว่าเป็นกระโปรงดีนะถ้าเป็นกระโปรงนะคะพี่โพนี่คิดว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเหมาะนะจ๊ะใส่ไปเลย แล้วก็ยังไม่พออีกนะนี่ ตรงนี้เนี่ยเขามีเป็นเสื้อคลุมแบบนี้นะจ๊ะชืบโอ้โหมีความแบบน่ารักทะมัดทะแมงด้วยนะ แต่ว่านะถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยไม่ชอบเสื้อแบบนี้แล้วก็เราก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะจ๊ะสมมติว่าถ้าเราอยากได้เสื้อแบบนี้นะจ๊ะใส่เข้าไปแล้วก็ชืบนะจ๊ะนี่ก็จะได้เสื้อแขนสั้นแบบนี้เท่ๆเลยนะ แล้วก็ในส่วนของหางนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมากันที่นี่เหมือนเดิมเลย แล้วก็มาเอาหางอันนี้นะคะ ไปใช้ด้วยเลยนะจ๊ะชืบเลยโหเท่แล้วนะเหลือรองเท้าแล้วจ้า สำหรับรองเท้านะคะ เราจะมาดูกันต่อที่ร้านขายรองเท้าที่นี่กันเลย ถ้าตามรูปภาพในมีมนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเจ้าฉลามเนี่ยใส่เป็นรองเท้าส้นสูงสีแดงนะคะ ซึ่งในเมืองเนี่ยเขามีเป็นคู่นี้พอดีเลยค่ะทุกคนอาจจะไม่ได้เหมือนมากนะ แล้วก็ยังมีนะคะในเกม Roblox เนี่ยที่พี่โพนี่ไปเล่นนะคะ พี่โพนี่คิดว่ามันก็น่ารักเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปหาเป็นรองเท้าผ้าใบสีชมพูมาดีกว่าแล้วกันเนาะแพ็คที่พี่โพนี่จะมาเลือกนะคะ เพื่อเอารองเท้าผ้าใบเลยก็คือแพ็คนี้ค่ะ มีชื่อว่าสวีทไรนั่นเองนะชวบมาถึงแล้วนะคะ กล่องนี้เลยเดี๋ยวเราเนี่ยเปิดออกมาดูดีกว่านะ ดูเหมือนว่ารองเท้าจะอยู่นี่นั่นเองค่ะทุกคน อันนี้เนี่ยมีความแบบทรงเหมือนฉลามไหมเอ่ยชืบนะคะ รองเท้าผ้าใบสีชมพูนะคะ พี่โพนี่คิดว่าอันนี้เนี่ยเหมาะสุดๆไปเลยจ้า เดี๋ยวขอมาเพิ่มเติมต่างหูสักหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นฉลามแสนสวยใช่ไหมเราก็จะมาเพิ่มนะคะ เป็นแบบว่าต่างหูเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะ อีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะเป็นสีชมพูเลย นอกจากนี้นะจ๊ะเจ้าฉลาม2ตัวนี้เนี่ยเขามีลูกด้วยกันนะถามว่าลูกของเขาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเอ่ยแล้วมีชื่อว่าอะไรนะคะนี่เลย นี่ก็คือหน้าตาของลูกเขานั่นเองนะคะโหมีความแบบน่ารักบ้องแบวนะคะ ใส่รองเท้าผ้าใบด้วยนะจ๊ะซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า Los Tralaleritos Decentralala นั่นเองนะคะ อาจจะแบบว่าอ่านไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะคะทุกคนแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยคือแบบว่าน่ารักตะมูตะมีมากค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะพาทุกคนเนี่ยไปแต่งเจ้าฉลาม baby ตัวนี้กันดีกว่านะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ก่อนอื่นเลยนะจ๊ะในเมื่อเป็น baby ใช่ไหมพี่โพนี่นะคะจะเลือกเป็นไซส์ดีนะจ๊ะโอ้โหน่ารักอีกแล้วนะ แล้วก็เปลี่ยนสีผิวนะคะ เป็นสีประมาณนี้เลยละกันนะ เจ้าตัวนี้นะคะพี่โพนี่คิดว่าน่าจะเป็นผู้ชายนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเลยเราจะเลือกเป็นทรงผมแบบนี้นะจ๊ะแล้วก็เปลี่ยนสีผมนะคะ ให้เหมือนกับพ่อเขาเลยนะ แล้วก็ดวงตานะคะ ด้วยความที่เป็นฉลามเนี่ยก็อาจจะแบบว่ามีเล่ห์เหลี่ยมหน่อยๆป่ะเหมือนคุณพ่อของเขานั่นเองนะจ๊ะนี่เลย พี่โพนี่นะคะจะเลือกสีคิ้วเนี่ยเป็นสีฟ้าเหมือนกันนะ ยังไม่พออีกนะคะทุกคนนี่เลยปากนะคะ ปากเนี่ยเขามีแบบว่าเป็นเขี้ยวแบบนี้ก็มีนะคะ หรือว่าใครเนี่ยอยากจะได้เป็นเขี้ยวแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพี่โพนี่เลือกเป็นแบบนี้ละกันแล้วก็ขอแบบว่าแก้มระเรื่อระเรื่อหน่อยๆละกันเนอะต่อไปเลยนะคะพี่โพนี่เนี่ยขอเลือกเป็นชุดแบบว่าสีฟ้าๆแบบนี้ละกันค่ะเพื่อนๆอุ้ยแต่ว่านะ ดูเหมือนว่ามันจะมีเป็นเสื้อผ้าลายฉลามด้วยจ้ะนี่เลยโอ้โห สุดยอดเลยนะคะ เข้ากันมากเลย แล้วก็ต่อไปนะ มาดูในส่วนของรองเท้านะคะ ถ้าเกิดว่าตามบีมเนี่ยรองเท้าของเขานะคะ จะเป็นสีน้ำเงินใช่ปะสีเหมือนของคุณพ่อเขานะ แต่ว่านะ พี่โพนี่เนี่ยไปเล่นเกม Roblox มาแล้วคิดว่าเจ้าตัวนี้นะคะ พอมันมีรองเท้าสีเขียวเนี่ย มันก็ดูน่ารักไปอีกแบบนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ ขอเลือกเป็นแบบนี้ละกันนะจ๊ะ ยังไม่หมดอีกนะจ๊ะทุกคนสำหรับของขวัญฟรีเนี่ยประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2025 นี้นะคะ ใครเก็บทันนะคะ เขามีเป็นเสื้อผ้า baby ด้วยนะจ๊ะ สังเกตว่ามันจะมีเป็น baby ฉลามด้วยค่ะทุกคน รออะไรล่ะ เรากดเคลมมากันเลยดีกว่านะจ๊ะชวบไหนมาดูซิโอ้โห รู้สึกว่าจะมีเป็นหมวกฉลามแบบนี้ด้วย แล้วก็มีเป็นเสื้อคลุมฉลามด้วยนะคะโอ้ยน่ารักมากเลยอะทุกคนดูดีเป็นแบบว่าฉลามตัวน้อยนะคะนี่ เดินได้ด้วยนะแปะเดี๋ยวไปสู่อ้อมกอดของคุณแม่ละกันนะจ๊ะเอ้ยน่ารักสุดๆเลยค่ะทุกคนพี่โพนี่ชอบมากนะ เอาล่ะต่อไปนะคะ ครอบครัวฉลามยังไม่หมดอีกนะคะเพื่อนๆพี่โพนี่เนี่ยจะพามาดูเจ้าตัวนี้เลย
Legeni peshkacheni. Legeni peshkacheni.
ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่าเลจินี่เพชคาชินีนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยส่วนหัวของเขานะคะจะเป็นฉลามแต่ว่าลำตัวของเขาเนี่ยจะมีรูปร่างนะคะ เป็นน้องหมานั่นเองนะคะเพื่อนบอกว่าครึ่งบนนะคะ กับครึ่งล่างจะแตกต่างกันนะ อีกอย่างนึงนะคะถามว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับตาลาเลโลตาลาล่านะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นญาติกันนั่นเองนะจ๊ะทุกคน เอาล่ะเดี๋ยวเรานะคะมาแต่งตัวเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่านะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาเลือกในหมวดหมู่ของการสร้างน้องหมานะคะ พี่โพนี่คิดว่าเจ้าตัวนี้นะคะน่าจะเหมาะสุดๆแล้วแหละ แล้วก็นะพี่โพนี่นะคะ ขอมาเลือกสีดีกว่านะจ๊ะ มาดูที่ลายเลยนี่ เอาเป็นแบบว่าลายสีเดียวไปเลยนะคะ น่าจะดีเหมือนกันนะ แล้วก็เราจะเลือกสีเนี่ยเป็นสีพื้นฐานแบบนี้กันเลยค่ะทุกคน ส่วนดวงตาของเขานะคะ ด้วยความที่เป็นฉลามใช่ไหมพี่โพนี่ก็คิดว่าเอาเป็นแบบนี้เนี่ยก็น่าจะเหมาะนะคะ เป็นตาสีออกฟ้าๆนะ แล้วก็ในส่วนของคิ้วนะคะ พี่โพนี่คิดว่าจะเอาแบบนี้เพราะว่ามีความดุดันเพิ่มขึ้นมานะจ๊ะแต่ว่านะ ดวงตาเนี่ยแบบนี้มันดูบ้องแบวไป แบบนี้ก็ดูแบบง่วงนอนหรือเปล่า เราจะเอาแบบไหนดีอะพี่โพนี่คิดว่านี่ต้องแบบนี้ไปเลยนะคะ มีความดุดันสุดๆเลย แล้วก็ในส่วนของปากนะคะ พี่โพนี่คิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเหมาะนะคะ เพราะว่ามีเขี้ยวแหลมคมของฉลามโผล่มาด้วยนั่นเองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ในส่วนของชุดนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะมากันที่โรงเรียนกันนะจ๊ะ ถามว่าในโรงเรียนนี้มีชุดหรือเปล่าเอ่ยไม่มีนะคะ แต่ว่าด้านหลังตรงนี้เนี่ยนี่เลยมันมีกุญแจวิเศษอยู่นะจ๊ะเอาไปด้วยเลย เราจะมากันต่อนะคะที่ร้านขายสัตว์เลี้ยงเลยด้านในนะจ๊ะทำทะดำทำตู้นี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นตู้เสื้อผ้าน้องหมานั่นเองนะคะ เราจะต้องเอากุญแจความลับมาเปิดด้วย ซึ่งเขาก็จะมีเป็นชุดฉลามด้วยนะจ๊ะทุกคนดูดิเฮ้ยมันมีเป็นแอนิเมชันนะคะ เป็นการถอดเสื้อของสัตว์เลี้ยงแล้วนะจ๊ะแบบนี้เลยนะโอ้โหน่ารักฝุดๆเลยทุกคนนี่เจ้าฉลามแสนดุร้ายนะจ๊ะพร้อมกับชุดใหม่นะคะ เป็นชุดแบบฉลามเลย มีความเท่สุดๆกันเลยค่ะทุกคน แล้วก็นะใครที่อยากได้ปลอกคอนะคะ เขาก็มีให้ด้วยนะจ๊ะ สามารถใส่ได้นะคะ ถอดออกก็ได้ด้วยนะจ๊ะทุกคน
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
ตัวถัดมานะคะบอกเลยว่าโอ้โห เป็นสาวที่สวยมากๆเลยนะจ๊ะ ตัวนี้มีชื่อว่าบัลเลริน่าคาปูชิน่านั่นเองนะคะเพื่อนๆ มาเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองแต่งกันดีกว่านะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงเอ่ยชื่อแวบนะคะนี่เลยพี่โพนี่จะเลือกเป็นอันนี้นะแล้วก็ดวงตาของเขานะคะเลือกเป็นสีนี้ละกัน ส่วนในส่วนของคิ้วนะคะ แล้วก็การแต่งหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปแต่งอีกทีนึงนะจ๊ะนี่เลยก่อนอื่นนะในนี้เนี่ยเราจะเลือกเป็นต่างหูแสนสวยนะคะ ให้กับเขากันแล้วก็ชุดนะคะ ในเมื่อบัลเลริน่านะคะเขาเป็นนักบัลเล่ใช่ไหมนั่นก็ต้องใส่ชุดนี้เลยจ้าส่วนรองเท้านะ เราจะไปกันนะคะที่โรงเรียนสอนบัลเล่ที่นี่เลย ในนี้นะคะก็จะมีน้องคนนี้เนี่ยที่เขาใส่เป็นรองเท้าบัลเล่สีชมพูอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวเราเนี่ยถอดออกมาก่อนละกันชวบนี่ใส่เลยจ้า ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวพี่โพนี่พาไปแต่งหน้าที่นี่ก่อนละกันนะจ๊ะที่ร้านขายเครื่องสำอางหรูหราเลย ในส่วนของงานแก้มนะคะ พี่โพนี่จะเลือกใช้เป็นสีนี้นะจ๊ะชืบชืบชืบแล้วก็ถัดมานะในส่วนของงานคิ้วนะคะ เราจะไปกันเนี่ยที่บริเวณแถวนี้เลยนะ เดี๋ยวพี่โพนี่ขอเลือกก่อนนะคะ เอาคิ้วแบบไหนดีเอ่ยแบบนี้เนี่ยน่าจะเข้านะคะกับบุคลิกของเขานะ แล้วก็ต่อมานะคะ เราจะไปกันที่ห้องแต่งตัวที่นี่เลยจ้า ในนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นลิปสติกด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยทาให้ดูนะ ชืบชืบชืบอาจจะดูแบบว่าเฮ้ยทำไมถึงสีเขียวเอ่ยให้ทุกคนนะคะ กดออกมาก่อนนะจ๊ะแล้วก็กดเข้าไปใหม่แบบนี้ค่ะทุกคนนี่ เราก็จะได้ลิปสติกนะคะ สีสันสวยงามแบบว่าปากอวบอิ่มสวยมากๆเลย มาเดี๋ยวเรานะคะมาทำผมกันต่อเลยละกันนะ เอาเป็นผมทรงนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ แล้วก็ต่อไปนะพี่โพนี่นะคะ ก็จะมาเปลี่ยนสีคิ้วกันนะจ๊ะชวบนี่เอาเป็นสีคิ้วนี้นะ แล้วก็ยังไม่พออีกนะจ๊ะ ด้านบนหัวนะจ๊ะพี่โพนี่เนี่ยขอเปลี่ยนสีผมก่อนชวบนะคะ แล้วก็อันนี้เลยเราจะเลือกเปลี่ยนนะคะ เป็นแบบนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนสีผมด้วยค่ะทุกคนนี่ได้แล้วนะ ยังไม่พออีกทุกคนพี่โพนี่นะคะ อยากได้เนี่ยเป็นอายแชโดว์สวยๆนะคะ เราก็จะเพิ่มไปแบบนี้นั่นเอง
Capu capu cappuccino assassino!
Assassini cappuccini!
ตัวนี้นะคะเขาชื่อว่าคาปูชิโน่แอสซาซิโนนะคะโหดูจากรูปลักษณ์ลักษณะแล้วเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นนินจาหรือเปล่าเป็นนินจานักฆ่าอะไรแบบนี้นะคะซึ่งเขาเป็นคาปูชิโน่ด้วยแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะเจ้าคาปูชิโน่แอสซาซิโนเนี่ยเขาเป็นสามีของบัลเลริน่าคาปูชิน่าค่ะทุกคนโอ้โหสุดยอดเลยนะมีแบบว่ามีความรักมีเป็นสามีภรรยากันด้วยนะจ๊ะเอาล่ะเดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มแต่งกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยเลือกสีผิวนะคะเป็นแบบนี้ละกันแล้วก็ขอเปลี่ยนสีตานะคะเป็นสีดำนะแล้วก็ถัดมานะคะคิ้วนะจ๊ะพี่โพนี่เนี่ยอยากเลือกสีคิ้วนะคะแล้วก็สีผมเป็นสีดำๆนะคะเดี๋ยวเรามาเลือกกันดีกว่านะเอาเป็นทรงผมไหนดีนะเอาแบบว่าเท่ๆเลยเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะคะพี่โพนี่รู้สึกว่ามันเท่มากนะจ๊ะนี่เอาเป็นแบบนี้เลยเอาผมด้านหลังออกก่อนชวบได้แล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวขอเติมแบบว่าหน้าแก้มประเรื่อระเรื่อหน่อยนะในเมื่อเป็นนักฆ่านะคะพี่โพนี่ก็คิดว่าเขาเนี่ยน่าจะแบบมีความเคร่งขรึมอะไรแบบนี้ป่ะนี่เดี๋ยวเรานะคะเอาเป็นผ้าปิดปากนะคะมันจะได้เหมาะกับ character ตัวละครเขาเลยนะแบบนี้เลยยังไม่พออีกนะคะในเกมพี่โพนี่จำได้ว่าเขามีนะคะเป็นที่คาดหัวด้านบนค่ะทุกคนขอหาก่อนอยู่ไหนวะชึบไม่ใช่ตรงนี้หรือว่ามันจะตรงนี้นี่ไงทุกคนแบบว่าเป็นที่คาดผมแบบนี้นะคะที่คาดหัวเนี่ยเหมือนนินจามากๆเลยนะจ๊ะต่อไปเลยค่ะทุกคนเรามาเลือกชุดกันดีกว่านะจะสังเกตได้ว่าลำตัวนะคะเขามีแบบว่าเป็นความสีขาวสีดำใช่ปะเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะเลือกเป็นเสื้อสีขาวแบบนี้ละกันแล้วก็นะพี่โพนี่เห็นเนี่ยเขามีแบบว่าเป็นผ้าพันด้วยนะพี่โพนี่ก็เลยคิดว่าอยากได้เป็นผ้าแบบนี้นะคะเอาไว้พันละกันเนาะชืบนะคะแล้วก็เปลี่ยนสีด้วยเป็นสีดำนะจ๊ะถัดมายังไม่หมดอีกสังเกตนะคะว่าเขาเนี่ยมีเป็นถุงมือดำด้วยนะจ๊ะพี่โพนี่จะเลือกเป็นถุงมือแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนสีเลยเป็นสีดำนะต่อไปนะคะพี่โพนี่อยากได้เป็นกางเกงฟรีจากร้านนี้เลยค่ะร้านเสื้อผ้าหรูหราบริเวณนี้นะคะก็จะมีเป็นกางเกงฟรีพอดีเลยนี่ใส่ไปเลยถัดไปนะจ๊ะพี่โพนี่เนี่ยจะกดรูปมือถือมาแล้วก็กดต่อนะคะที่ quest สายฟ้ากันเลยในนี้นะคะเขาก็จะมีเป็น quest dancer hip hop นะจ๊ะแล้วก็ movie star ด้วยพี่โพนี่จะเลือกเป็นอันนี้นะ movie star นะจ๊ะสำหรับใครนะคะที่ทำ quest ไว้ก่อนแล้วเนี่ยก็จะมีนะคะเป็นรองเท้าคู่นี้พี่โพนี่คิดว่าน่าจะเหมาะกับ character เขานะคะเป็นรองเท้าแบบใหม่เลยนะจ๊ะมาเดี๋ยวเรานะคะเอารองเท้าฟรีเนี่ยมาใส่ดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงนี่ถือโอ้โหมีความเท่ขึ้นมานะจ๊ะนี่ก็คือลุคของคาปูชิโน่แอสซาซิโนนั่นเองนะจ๊ะทุกคน
Ballerina cappuccina? No, no, no. Espressona signora.
สำหรับเจ้าตัวสุดท้ายนะคะที่พี่โพนี่จะมาแต่งเลยก็คือมีมตัวนี้ค่ะเขามีชื่อว่าเอสเปรสโซนาซินโยรานะคะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นพี่สาวตัวร้ายนะคะที่อิจฉาน้องสาวอย่างบัลเลริน่านะคะทุกคน oh my god ไม่อยากเชื่อเลยว่าเป็นพี่น้องกันอย่างนั้นหรอมีความแบบแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพี่สาวเนี่ยอย่างเอสเปรสโซนาซินโยราเขาจะมีรูปร่างหน้าตาออกมาเป็นยังไงในเมือง Avatar World นะคะเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวพี่โพนี่ขอเปลี่ยนสีผิวก่อนนะ เพราะว่าผิวเขาเนี่ยบอกว่าโอ้โหขาวมากเลยนะจ๊ะ แล้วก็ถัดมานะคะ เราจะเปลี่ยนอะไรไม่มากนะคะ ในนี้เนี่ยพี่โพนี่นะคะ ขอแต่งเป็นถุงมือเพิ่มแล้วกันนะจ๊ะ เราจะมากันนะคะที่โรงถ่ายหนังตรงนี้เลยนะ อันดับแรกจ้า ตรงนี้นะคะเขาจะมีทรงผมให้เราเปลี่ยนด้วยนะ ซึ่งพี่โพนี่นะคะ เติมเป็นแพ็ค mermaid มาค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีเป็นทรงผมนี้นะคะ มาให้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะนี่ ทรงผมแบบว่าโหอลังการมากเลยนะคะ เราใช้ทรงนี้นะ แล้วก็ยังไม่พอนะจ๊ะ ตรงนี้เนี่ยพี่โพนี่เห็นเขามีสเปรย์พ่นนะจ๊ะ โอ้โห เรียกได้ว่าผมนะคะ สีเข้ามากๆนะจ๊ะกับเอสเปรสโซ่นะ ที่ถัดมานะคะ เราจะมาดูกันที่ร้านขายเสื้อผ้าหรูหราค่ะ ในร้านนี้นะคะทุกคนเสื้อผ้าสีดำตรงนี้นะจ๊ะจะมีอยู่ชุดหนึ่งนะ พี่โพนี่นะคะ ก็จะเลือกเป็นชุดนี้ละกัน เพราะว่ามันเหมาะสุดๆนะ อาจจะแบบว่าไม่เหมือนตรงที่มีจุดๆๆๆใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรนะคะ พอจะใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็มากันต่อนะคะ ที่ร้านขายรองเท้าร้านนี้กันเลย บริเวณนี้นะคะเขาก็จะมีรองเท้าส้นสูงด้วยนะจ๊ะนี่สีดำนะใส่เข้าไปเลย แล้วก็ที่ถัดมานะคะ เราจะมากันที่ร้านขายเครื่องสำอางหรูหรานะ บริเวณนี้นะคะ ทุกคนเขาก็จะมีที่เขียนตาด้วยนะ ตกแต่งตาแบบว่าสวยงามเลยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โพนี่ขอลองก่อนโอ้ดูเหมือนว่าอันนี้นะคะ ก็เหมาะเหมือนกันนะคะ พี่โพนี่เลือกเป็นอันนี้ละกัน แล้วก็ถัดไปนะจ๊ะเราจะมาดูกันต่อเลย เอาเป็นคิ้วแบบไหนดีนะแบบนี้เนี่ยเขามีคิ้วโก่งด้วยโอ้ my god พี่โพนี่โดนเปลี่ยนตาไปด้วยซะอย่างนั้นนะจ๊ะไม่เป็นไรนี่ เอาคิ้วโก่งๆแบบนี้ไปเลยนะจ๊ะแล้วก็ยังไม่พออีกนะพี่โพนี่นะคะ ก็จะเลือกเนี่ยลิปสติกสีเข้มๆค่ะทุกคนนี่ชวบเดี๋ยวลองออกก่อนซิแล้วก็เข้ามาใหม่นะคะ ว่าจะดูเป็นยังไงชืบนะคะโอ้โหสวยมากเลยค่ะทุกคนแต่ว่านะเดี๋ยวเราเนี่ยไปเปลี่ยนสีคิ้วนะคะ แล้วก็สีอายแชโดว์กันดีกว่านะสำหรับคิ้วนะคะ ทุกคนพี่โพนี่ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำนะจ๊ะแบบนี้เลย แล้วก็ยังไม่หมดอีกนะจ๊ะในส่วนของอายแชโดว์นะ เดี๋ยวเราเนี่ยลองมาเปลี่ยนกันดีกว่านะชืบแล้วก็เปลี่ยนสีเลยนะคะ ทุกคนอาจจะแบบว่าไม่ค่อยเข้าใช่ไหมอันนี้ได้อยู่ทุกคนนี่เอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะจ๊ะเอาละค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับเจ้ามีมสมองเน่านะคะ ตัวละครตัวไหนถูกใจเพื่อนๆกันบ้างนะคะคอมเมนต์บอกพี่โพนี่กันได้เลยนะ คลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โพนี่หน่อยนะ คลิปนี้นะคะพี่โพนี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยจ้ะไว้เจอใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายค่ะ